สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับการ์ดใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งเป็นการ์ดที่มีชื่อว่า บิสกิตนะครับ อ่าซึ่งการ์ดใบนี้ผมปิด มาเมื่อวานนี้เนาะอ่า ประมาณ หกพันแปดร้อย เพชรนะครับ กับอีก อ่าเท่าไหร่วะแปดสิบเก้า บาทครับอ่าหกพันแปดร้อย เพชรกับอีก แปดสิบเก้า บาทก็ถือว่า ปิดค่อนข้างน้อยเนาะอีเวนต์นี้อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปดู skill ความสามารถของการ์ดบิสกิตกันก่อนนะครับอ่าบิสกิตเออ เมื่อฝ่ายตรงข้ามทอยเต๋าครับโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ชาร์จพลังงานนะครับอ่าก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามเขาทอยเต๋า ถ้า หกสิบเปอร์เซ็นต์เราออกครับเราก็จะชาร์จพลังงานขึ้นไปเรื่อยครับสูงสุดสามพลังงานครับ ต่อมา เมื่อเริ่มต้น turn ของเราครับโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์วิ่งไปยังพื้นที่ที่ต้องการหกช่องด้านหน้าแล้วก็เพิ่มระยะการเคลื่อนย้ายตามพลังงานที่ชาร์จครับอ่าก็คือ เมื่อเริ่มต้น turn ของเราครับถ้า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเราออกครับเราสามารถ อ่าวิ่งไปด้านหน้าได้ครับถ้าเรา ไม่มีพลังงานการชาร์จขึ้นอยู่เราก็สามารถวิ่งไปด้านหน้าได้ หกช่องครับถ้าเรามีหนึ่งพลังงานการชาร์จเราก็วิ่งไปด้านหน้าได้สิบสองช่องครับถ้าเรามี สองพลังงานการชาร์จเราก็วิ่งไปไปด้านหน้าได้สิบแปดช่องครับ สมมุติว่าถ้าเรามีพลังงานการชาร์จสูงสุดเลยสามพลังงานเราก็สามารถ วิ่งไปด้านหน้าได้ยี่สิบสี่ช่องครับก็ถือว่าสูงสุดแล้วเนาะอ่า ในระหว่างที่เราวิ่งผ่านเมืองของฝ่ายตรงข้ามนั้นนะครับเราก็จะทำลายเมืองของฝ่ายตรงข้ามไปหมดเลยนะครับอย่างเช่นเมืองปักธงเมืองอ่าที่เป็นเกาะหนึ่งหลังสองหลังสามหลังครับอ่าเราจะทำลายไปหมดเลยนะครับยกเว้นแลนด์มาร์คแล้วก็หลุมดำครับ แล้วก็ อ่าสิ่งต่างๆครับที่ฝ่ายตรงข้ามเขาติดตั้งไว้ครับเราก็จะทำลายไปหมดเหมือนกันครับอย่างเช่น อ่าศูนย์วิจัยการ์ดดวงของลูลูเบลครับอ่า สวนองุ่นของไดออนครับอ่านาฬิกาของมีเมียน อ่าอะไรกับดัก spy ครับอ่า ที่ฝ่ายตรงข้ามติดตั้งไว้ ป้าย stop ของชิเอลอ่าเมืองหัวใจของเรนน่า ที่เป็นรูปหัวใจขึ้นอ่า แล้วก็อะไรอีกเงาของนาเดียครับ อ่าแล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับที่ฝ่ายตรงข้ามเขาติดตั้งบนแผนที่ครับ อ่า เราจะทำลายไปหมดเลยนะครับพวกนั้น อ่า ต่อมาครับ skill ที่สองครับ เมื่อผ่านจุดสตาร์ทครับโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มและรับห้าเท่าของเงินเดือนสองครั้งครับอ่าก็คือเมื่อเราทอยผ่านจุดสตาร์ทหรือว่าเราทอยไปตกที่จุดสตาร์ทนะครับ อ่าเราก็จะได้รับแลนด์มาร์คผุดขึ้นตรงพื้นที่ว่างในแผนที่นะครับอ่า วงเล็บมันจะมันจะผุดแลนด์มาร์คขึ้นเฉพาะในพื้นที่ว่างในแผนที่เท่านั้นนะครับ อ่าถ้าในแผนที่นั้นไม่มีพื้นที่ว่างมันก็ไม่สามารถผุดแลนด์ขึ้นได้นะครับอ่า skill นี้ก็จะไม่แสดงผลครับ โอเค ต่อมาครับ ใน turn ของฉันเมื่อตกแลนด์มาร์คของตัวเองโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์รับการ์ด recharge ครับอ่า ก็คือเมื่อเราไปตกที่แลนด์มาร์คของตัวเองเราก็จะได้รับการ์ด recharge ครับ เพื่อฟื้นคืนชีพไอเทมจำกัดที่เราใช้ไปหมดแล้วเนาะอ่าทั้งไอเทมในตัวละครทั้งไอเทมในจี้เครื่องรางครับให้ฟื้นคืนชีพกลับมาใช้งานได้อีกครั้งนะครับ โอเค เอออันนี้ตามความรู้สึกของผมนะผมว่า อ่าเปอร์เซ็นต์ในการ recharge มันค่อนข้างมันค่อนข้างน้อยครับอ่าไอตัวนี้ ถ้า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ายังพอรับได้อยู่นะนี่อันนี้มัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันน้อยมากนะผมว่า ถ้าเทียบกับอ่าหนูเอื้อยกับบีฮยองลังมันมันน้อยจริงๆ ถ้าบีบีฮยองลังมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนูเอื้อยมัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเอออันนี้มัน สี่สิบ มันน้อยมากเลย จี เอ็ม ทำไมทำแบบนี้ โอเคครับซึ่งเซตที่ผมจัดมาเล่นในวันนี้ครับอ่าจัดมารีวิวในวันนี้ก็จะมีอยู่สามเซตครับเซตแรกครับอ่า เซตนี้ก็จะเป็นเซต อ่ากลัวสายวิกครับอ่าเซตกลัวสายวิก แต่ยังกลัวสายล้มอยู่นะครับอ่าก็เลยจัดเซตมาแบบนี้เลย มีหมวกสงกรานต์ครับอ่ารองเท้าทาสีโกเลมโล่ครับอ่าแล้วก็ อ่าเป็น teleport ครับ ต่อมาครับเซตที่สองครับที่เราจะนำมาเล่นในวันนี้เซตนี้ก็คือ อ่า เซต ที่กลัวสายล้มนะครับอ่าก็เลยใส่หมวกไทเทเนียมมาครับอ่าเซตกลัวสายล้มนะครับ และก็ก็ยังกลัวสายวิกอยู่นะครับเซตนี้อ่าผมก็เลยใส่ เป็นโดรนพิทักษ์วิกตอรี่มาครับอ่า แต่ว่าเซตนี้มันจะแพ้ลุ่มดำนะครับเซตนี้มันจะแพ้ลุ่มดำต่อมานะครับเซตสุดท้ายที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือ อ่าหมวกไทเทเนียมครับอ่า แปน teleport รองเท้าทาสีแล้วก็ jetpack โล่ครับอ่าซึ่งเซตนี้ครับเราจะไม่กลัวสายล้มครับอ่าแต่เรากลัวอย่างเดียวก็คือ กลัว อ่าสาย victory ครับเพราะว่าเราไม่มีอะไรกันวิกมาสักอย่างหนึ่งนะครับ โอเคเนาะอ่า เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เซตแรกเลยก็แล้วกันนะครับ อ่าซึ่งแผนที่ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ครับอ่าก็จะมีแผนที่ใหม่ล่าสุดเลยนะครับอ่าก็ถือว่า อ่ารีวิวไปในตัวเนาะอ่าแผนที่ใหม่ครับก็คือแผนที่ร้านค้าลูกกวาดครับ อีกแผนที่หนึ่งก็คือแผนที่ arena ครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมในเกมได้เลยนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
สำหรับในตาแรกนะครับเราก็มาเจอกับนาเดียนะครับโอ้โหเจอกับสายลมซะด้วยครับตานี้
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี
อ่านี่คือเซตที่ผมจัดมาเล่นในวันนี้นะครับ ก็จะมีหมวกสงกรานต์ครับอ่ารองเท้าทาสีโกเลมโลแล้วก็แปน teleport ครับอ่า ตอนนี้ผมยังไม่มีพลังงานในการชาร์จครับผมก็เลยสามารถเคลื่อนได้แค่หกช่องเท่านั้นนะครับ อ่าแล้วก็เราก็จะทำการปล่อยแปนวิ่งเลย สวยครับเห็นไหมครับตอนนี้ถ้าเราผ่านจุดสตาร์ทเราก็จะได้รับ land ผุดขึ้นมา
การได้มาสำเร็จ การได้มาสำเร็จ
อีกหนึ่ง land ครับ ขอ warp มาตรงนี้ก็แล้วกันเนาะอ่าแล้วก็
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
มาสร้างเมืองตรงนี้แล้วก็ทำการวิ่งด้วยครับสวยครับ
การได้มาสำเร็จ
อ่าเห็นไหมครับตอนนี้เรามีสี่ land แล้วนะครับ
การได้มาสำเร็จ
อ่าขอทอยสี่ครับ โอเค
สี่
เราขอไปชาร์จพลังงานก่อนครับไปชาร์จ recharge ก่อน
เสี่ยงดวง
สวยครับโอ้โห สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับครั้งแรกก็ออกเลย อ่า แล้วก็
ตาฉันแล้ว
ขอเบิ้ลสองอีกทีได้ไหม โอ้โห ออกสามครับ ไม่เป็นไรครับ วิ่งครับ โอเค อ่า
การได้มาสำเร็จ
ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามเขาถอนหายใจแล้วนะครับ เอ่อ ลิงก์นาเดียด้วยครับ การไปนี้ ตอนนี้นะครับ ฝ่ายตรงข้ามเขากำลังทอยอยู่นะครับ อ่า ซึ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรายังไม่ออกครับ อ่า เราก็เลยไม่ได้เห็น skill ในการชาร์จที่อยู่บนหัวเราเนาะตอนนี้ โอ้โห พอมาถึงก็จะตายซะแล้วครับ
ชิโย
เออ ดีนะที่เขายังกู้ครับอ่ะ
ตาฉันแล้ว
เห็นไหมครับ ถ้าเรายังไม่มีพลังงานในการชาร์จ เราก็สามารถเคลื่อนได้แค่หกช่องเท่านั้นนะครับ อ่า ตอนนี้เป็นผมเหลืออีกหนึ่งครั้งครับ โอเค
การได้มาสำเร็จ
สวยครับเป็น teleport เราออกครับ
การได้มาสำเร็จ
เราขอ warp ไปตรงนี้ก็แล้วกันเนาะอ่าแล้วก็
แล้วเลือกฟังก์ชันพิเศษ
อ่า recharge ครับสวยครับโอ้โห
เสี่ยงดวง
recharge ก็ถือว่าออกดีอยู่นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เออ ออกดีกว่าที่คาดไว้
Double สอง
วิ่งครับ โอ้โห
ตาฉันแล้ว
ไม่วิ่งครับ อ่ะ ตรงไทยแปนไม่ออก
ห้า
โอเค ได้ห้าก็ยังดีครับอ่ะ
แล้วเลือกฟังก์ชันพิเศษ
เดี๋ยวผมขอลงตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ อ่า ถ้าเราสร้างเมืองปุ๊บ เราจะโดนขังครับ เพราะว่าเขามีหมวกสงกรานต์ที่เป็นลิงก์ ยังไงครับ นาเดียจะไปไหน อ่า
แปด
เขาจะทอยเจ็ดมาสร้างแลนด์มาร์คเขาหรือเปล่าครับ
ชิโย
แต่ว่าเขาไม่ได้กดคุกกี้ครับเมื่อกี้ก็เลยทอยพลาดไป
ตาฉันแล้ว
อ่า เดี๋ยวผมขอทอยไปที่สิบสองแล้วกัน โอเค
สิบสอง
อ่า เราก็จะทำการปล่อยแปนวิ่งครับ อ่า แล้วก็สร้างแลนด์มาร์คตรงนี้ก็แล้วกันครับ
การได้มาสำเร็จ
ปึ๊บอ่า นี่วาร์ปอีก ขอวาร์ปมาตรงลายที่สี่ก็แล้วกันเนาะ อ่า เพื่อเราจะจบคูณสามเลย โอเคครับ อ่า จบคูณสามเป็นที่เรียบร้อยครับในตานี้เนาะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
สำหรับในตาต่อมาครับ เราก็มาเจอกับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
บิสกิตด้วยกันครับ โอ้โหตานี้เจอตัวเดียวกันซะด้วยครับ
ยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี
ซึ่งเซตที่ผมจัดมาเล่นในตานี้ครับ ผมก็เลยเปลี่ยนเซตมาเป็นดังนี้เลย เป็นหมวกไทเทเนียมครับ อ่า เป็น teleport
สอง
รองเท้าทาสี แล้วก็ อ่า โดนพิทักษ์ victory ครับ อ่า เอาไว้กันวิก แล้วก็กันระกันระบายสีครับ
ดวง
อ่า อันนี้เป็นเซตของฝ่ายตรงข้ามครับ
การได้มาสำเร็จ
ที่เขาจัดมาเล่นในตานี้
การได้มาสำเร็จ
มีหมวกไทเทเนียมครับ อ่า เป็น teleport jetpack โล่ แล้วก็โดนราชาบริจาคครับ ดีนะที่เขาไม่มี
สิบสอง
อ่า โดนกันวิกนะครับ ก็ถือว่าสบายไปเนาะตานี้ อ่า แต่เราก็อย่าไปประมาทเขานะครับ อ่า เห็นไหม ตอนนี้เขาได้ไป สามสี่ แลนแล้วนะครับ
การได้มาสำเร็จ การได้มาสำเร็จ
สำหรับเซตที่ผมจัดมาเล่นในตานี้นะครับ อ่า มันจะแพ้ทางหลุมดำนะ เออ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ jetpack โล่มา ไม่ได้ใส่สลับหลุมมานะครับ โอเคครับ อ่า ได้สิบก็ไม่เป็นไร ปล่อยเป็นวิ่งครับ
ขโมยสำเร็จ
โอเค
การได้มาสำเร็จ
เดี๋ยวผมขอวาร์ปไปยังลายที่สามกันแล้วกันเนาะอ่าเพราะว่าลายนั้นยังไม่มีแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามขึ้นอยู่ครับ แล้วก็เลือกไปยังพื้นที่ภายในแถวครับ ลงตรงนี้แล้วก็วิ่งด้วยครับโอ้โหแปนวิ่งเราไม่ออกครับไม่เป็นไรขอทอยไปที่สิบก็แล้วกัน
ตาฉันแล้ว
สวยครับ
สิบ
อ่า
การได้มาสำเร็จ
แลนด์มาร์คขุดตรงพื้นที่ว่างออกนะครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์
การได้มาสำเร็จ
สำหรับพื้นที่พิเศษครับอ่า พื้นที่พิเศษของอ่าแผนที่นี้ครับก็คือ เล่นแบบเดียวกันเป๊ะเลยกับแผนที่ arena ครับอ่า เมื่อเราไปตกพื้นที่พิเศษตรงนั้นครับอ่าตรงที่เป็น อ่ากลาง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 แถวนะครับอ่าเราไปตกปุ๊บ
เสี่ยงดวง
เราสามารถเลือกไปยังพื้นที่ภายในแถวหรือไม่ก็เลือกไปยังพื้นที่ของเราได้นะครับ และก็วิธีการชนะคูณห้าในแผนที่นี้ก็คือเราต้องเก็บลูกกวาดสีทองให้ครบห้าลูกครับอ่าเราถึงจะชนะคูณห้าเลยเนาะ
เสี่ยงดวงขโมยสำเร็จ
วิธีการเก็บลูกกวาดสีทองครับเราต้องไปสร้างแลนด์มาร์คครับตรงบริเวณ
การได้มาสำเร็จ
ที่มันขึ้นลูกกวาดสีทองขึ้นในแผนที่ครับเห็นไหมตรงลายแรกครับอ่าตรงลายแรกเลยมันจะมีลูกกวาดสีทองขึ้นอยู่ครับ
การได้มาสำเร็จ ห้า
ถ้าเรา ทอยไปตกตรงนั้นปุ๊บเราสร้างแลนด์มาร์คอ่าเราก็จะได้รับ อ่าลูกกวาดสีทองไปเลยครับตรงนั้น
ขโมยสำเร็จ
หรือไม่ก็ ถ้าเราทอยผ่านฝ่ายตรงข้ามครับเราทอยไปตกที่ฝ่ายตรงข้ามอ่าหรือไม่ก็เรา
การได้มาสำเร็จ
เราเรียกฝ่ายตรงข้ามมาหาเราเราดูดฝ่ายตรงข้ามมาหาเราครับเราก็จะขโมยลูกกวาดของฝ่ายตรงข้ามมาให้เรานะครับ
การได้มาสำเร็จ
อ่า อ่าตอนนี้เรามีพลังงานในการชาร์จหนึ่งการชาร์จครับอ่าเราสามารถเลือกได้สิบสองช่องเลยเราจะไปลงตรงไหนก็ได้ครับสิบสองช่อง แล้วก็วิ่งครับ อ่า แลนผุดโอเค
การได้มาสำเร็จ
วับ
การได้มาสำเร็จ
โอ้โหวับไม่ออกครับไม่เป็นไรทอยสิบสองไป สวยงาม
double สิบสอง
อ่า ขอไปลงตรงพื้นที่ตรงนั้นก็แล้วกันเนาะอ่า ตรงพื้นที่ดับไฟครับ เป็น teleport ออกครับขอ recharge สักทีนึงได้ไหม อ่าแล้วก็ลงที่เดิมครับ ปึ๊บ recharge ไม่ออกครับไม่เป็นไรทอยไปที่สิบสองครับ
ตาฉันแล้ว
โอเค อ่ะขโมยลูกกวาดฝ่ายตรงข้ามมาป้าบครับอ่าตอนนี้
สิบสอง ใช้การป้องกันนะ
เราขโมยลูกกวาดสีทองของฝ่ายตรงข้ามมาแล้วครับหนึ่งลูก
ไม่นะ
รวมกับของผม ก็จะเป็นสามลูกครับลูกกวาดสีทอง เราต้องเก็บเพิ่มอีก
ตาฉันแล้ว
สองลูกครับเราถึงจะชนะคูณห้าในแผนที่นี้
เจ็ด
ปึ๊บโอเค
เสี่ยงดวง
วาร์ปมาตรงนี้ก็แล้วกันครับอ่าแล้วก็ไปก่อสร้าง
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
แลนด์มาร์คตรงนี้ครับแล้วก็ทำการวิ่งครับอ่าแล้วก็ทำการขโมยลูกกวาดฝ่ายตรงข้ามมา
การได้มาสำเร็จ
โอ้โห แม่งโดนขโมยเมืองว่ะ
ชิโย
เออเห็นไหมครับอ่าตอนนี้เราขโมยห้องฝ่ายตรงข้ามมาแล้วครับ เราเหลืออีกหนึ่งลูกครับเราก็จะชนะ คูณห้าในแผนที่นี้เนาะอ่าเราต้องเก็บสะสมลูกกวาดสีทองอีกหนึ่งลูก ตอนนี้เป็นหมดแล้วนะครับ
Double สิบสอ
โอ้โหเขายังได้ warp อีกว่ะ ระวังโดนขังนะ อ้าวเขาไม่สร้างครับเขารู้ทัน
เสี่ยงดวง
ตอนนี้ มีอยู่อีกหนึ่งเมืองครับที่ผมเล็งไว้อยู่ครับอ่า
Double สิบสอง
โอ้โหตอนนี้เขาขโมยของผมไปแล้วครับ
ขโมยสำเร็จการได้มาสำเร็จ
อีกหนึ่งลูกครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทอยผ่านเข้าไปก็แล้วกันเนาะอ่าขโมยกลับมาครับ
สิบสอง
ปาบครับอ่าตอนนี้ผมได้คืนมาแล้วครับเป็นสี่ลูกเหมือนเดิมแล้วก็ลงตรงนี้ครับปึ๊บโอเค
ขโมยสำเร็จ เสี่ยงดวง
ได้ recharge ด้วยครับก็ถือว่าออกค่อนข้างบ่อยอยู่นะ recharge สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ตาฉันแล้ว
เออแล้วก็ทอยสิบสองอีกทีครับ โอเค
สิบสอง ขโมยสำเร็จป้องกันนะ
อ่า
ไม่นะ
สบายสี
ตาฉันแล้ว
โอเค ทอยไปไหนดีวะ ทอย ไปที่สิบสองอีกทีได้ไหมโอ้โหออกสิบครับ วิ่งครับ
การได้มาสำเร็จ การได้มาสำเร็จ
ตอนนี้ผมเล็งไว้อยู่นะครับอีกหนึ่งที่ครับที่ผมจะจบคูณห้าได้นะครับ ก็คือด้านหน้าผมนั่นเองครับเห็นไหมลูกกวาดสีทองมันขึ้นอยู่ด้านหน้า
สี่
ถ้าเราไปสร้างแลนด์มาร์คตรงนั้นเราก็จะชนะคูณห้าไปเลยนะครับ อ่าทอยมาทำไมครับแบบนี้ก็จ่ายมาดิครับโอ้โหเขาไม่จ่ายว่ะเขามี
สิบสอง
jetpack โล่นี่เอง ขังเข้าไปโอเคตอนนี้เราสามารถเลือกไปด้านหน้าได้
ตาฉันแล้ว
ยี่สิบสี่ช่องครับอ่าก็ไถไปเลยครับสิ่งก่อสร้างที่ไม่ใช่แลนด์มาร์คครับไถไปเลย อ่าเห็นไหมหายหมดเลย
ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้วการได้มาสำเร็จ
แล้วก็ขอวับ มาแท่นนี้ก็แล้วกันเนาะอ่า เพื่อเราจะไป
แล้วเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ลงตรงแลนด์มาร์คของตัวเองครับเพื่อรับการ recharge อีกครั้งหนึ่งครับ อ่า
เสี่ยงดวง
โอเค ตามจริงแล้วแผนที่นี้ผมก็เล่นไม่เก่งนะอ่าผมก็เพิ่งหัดเล่นเหมือนกัน บางทีผมจะเล็ง
สิบสอง
ว่าจะไปสร้างแลนด์มาร์คตรงพื้นที่ที่มีลูกกวาดสีทองตรงนั้น
ขโมยสำเร็จการได้มาสำเร็จ
บางทีผมก็เผลอกดไปตกที่อื่นก็มีครับผมลืมครับเออนึกว่าเล่นแผนที่อื่นครับ อ่า โอเคครับจบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับคูณห้า
การได้มาสำเร็จ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้
สำหรับในตาที่สามครับเราก็มาเจอกับ Dark Lion ครับอ่าในแผนที่
ได้เล่นเป็นคนแรกเอาลูกเต๋าเลย ต้อนรับเข้าสู่อารี
Arena นะครับ อ่าซึ่งเซตที่ผมจัดมาเล่นในวันนี้ครับอ่าในตานี้ก็จะมีหมวกไทเทเนียมครับ อ่าแป้น teleport รองเท้าทาสีแล้วก็ jetpack โล่ครับอ่าซึ่งเซตนี้จะแพ้ทางสายวิกครับเพราะว่าผมไม่มีอะไรกันวิกมาสักอย่างหนึ่ง
สิบ ตาฉันแล้ว
โอ้โหแป้น teleport เราไม่ออก ขอทอยสิบไปอีกที โอเค อ่าแล้วก็ขอไปลงตรงพื้นที่ว่างตรงนั้นก็แล้วกัน
พิเศษที่ที่จะย้าย
แล้วก็วิ่งด้วยครับสวย แลนผุด
สร้างแลนด์มาร์ค
warp โอ้โห warp เราไม่ออกว่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่านี่คือเซตของไลออนครับ ดีนะที่เขาไม่มีกันวิกมา ตามความคิดส่วนตัวของผมนะ ผมว่าแผนที่ร้านค้าลูกกวาดมันไม่ค่อยเหมาะกับสาย Victory ครับ เพราะว่ามัน ไม่ค่อยมีเมืองคู่เหมือนกับแผนที่อื่นนะ เออ
สอง
ผมว่าแผนที่นี้แหละ อ่า น่าจะเหมาะที่สุดกับบิสกิตนะครับ
ตาฉันแล้ว
อ่ะ ตอนนี้เรามีพลังงานในการชาร์จขึ้นอยู่สองขีดครับ เราสามารถวิ่งไปด้านหน้าได้สิบแปดช่องครับ อ่า ในระหว่างที่วิ่งผ่านนั้น เมื่อเจอเมืองฝ่ายตรงข้าม เราจะทำลายเมืองฝ่ายตรงข้ามไปให้หมดเลยนะครับ ยกเว้นแลนด์มาร์คและก็หลุมดำครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าถอยไปที่สิบสองอีกทีได้หรือเปล่าครับ โอเค
สิบสอง
อ่า ตอนนี้แปลนเราหมดหรือยัง
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
ขอส่องดูก่อนครับ หมดแล้วตอนนี้ อ่ะ ขอสร้างแลนด์มาร์คก่อนก็แล้วกันเนาะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อ่า วับ โอเค อ่า แล้วก็ขอลงตรงนี้ก็แล้วกันครับ เพื่อรับการ recharge ใหม่นะครับ
พื้นที่ที่จะย้าย
โอเค โอ้โห ออกอีกแล้ว ก็ถือว่าออกดีอยู่นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ตาฉันแล้ว
เอ่อ ทอยเบิ้ลสอง สวยงาม
สอง
อ่า แล้วก็ปล่อยแปนวิ่งครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่า แล้วก็วับมาตรงลายที่สามครับ แล้วก็มาลงพื้นที่ว่างตรงนี้ครับ อ่า เห็นไหม ตอนนี้เราจะจบวิกแล้ว อ่า สร้างทีเดียวเราได้สอง land เลยนะ ถ้าเล่นบิสกิตครับ
ตาฉันแล้ว
land แรกครับ ก็คือ land ที่เราก่อสร้างแล้วก็วิ่งครับ land ที่สองก็คือเป็นแลนด์มาร์คที่มันผุดตรงพื้นที่ว่างครับ โอ้โห เบิ้ลแบบนี้ก็ติดคุกดีครับ
ตาฉันแล้ว
ออกกอมาทอยเบิ้ลสองแล้วกันเนาะ อ่า เพื่อลุ้นแปน teleport ครับ โอ้โห ออกสิบแต่ก็ยังดีอยู่ครับ โอ้โห แปนเราไม่ออกครับ ตอนนี้ไดออนเริ่มคิดหนักแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะลงตรงไหนดี อ่า ก่อสร้างไปเลยครับ ไม่เป็นไร อ่า ทอยได้แปด โอ้โห แปนออกอีกว่ะ เออ เขาน่าจะสร้างแลนด์มาร์คตรงลายนั้นนะครับ เพื่อกันผมไว้ ไม่ให้จบวิก แต่ไม่เป็นไรครับ อ่ะ ผมมี รองเท้าระบายสีครับ ไม่เป็นไร ผมไม่กลัว ขอลงตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ อ่า ชาร์จครับ ปึ๊บ โอเค โอ้โห ออกดีอยู่นะ ผมว่า เออ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออกขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมาก อ่ะ เรียบร้อยครับ
สิบสอง
ชนะแล้วตอนนี้
ไม่นะ
ระบายสีไป จบ victory เป็นที่เรียบร้อยครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
สำหรับในตาสุดท้ายครับ เราก็มาเจอกับมีเมียนครับอ่า
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ซึ่งเซตที่ผมจัดมาเล่นในตานี้
น่า
ผมจะใช้เซตเดิมในตาที่แล้วนะครับ อ่า โอ้โห ดีนะที่เขาไม่มีหลุมดำนะครับ
สิบ
โอ้โห พอเปิดมาตาแรกก็ได้แลนด์มาร์คทันทีเลยนะครับ ทางด้านของมีเมียน อ่า สงสัยเขาจะเล่นลายนั้นว่ะ อ่า สร้างไปเลยครับ สร้างไปเยอะๆ สร้างไปเลยครับ สร้างให้เยอะครับ เดี๋ยวผมไปทำลายเอง ทำลายแม้กระทั่งนาฬิกานะจะบอกให้เออพวกนาฬิกาพวกเกาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
พวกหนึ่งหลังสองหลังครับหายไปหมดเลย อ่ะโอ้โห skill ไม่ออกครับไม่เป็นไรขอทอยไปที่สี่ก็แล้วกันเนาะ โอเค
Double
อ่าแล้วก็มาลงตรงข้างหน้าเขาก็แล้วกัน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
แล้วก็ทำการวิ่งเลยครับโอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็ warp มาตรงลายที่
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าสามก็แล้วกันอ่า สร้าง Color Victory ตรงนี้
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
แล้วก็วิ่งครับโอ้โหแม่งวิ่งไม่ออกว่ะเออขอทอยเบิ้ลสองครับ
ตาฉันแล้ว
ออกเบิ้ลสิบโอ้โหหลังๆมาบิดจิตผมเริ่มทอยเพี้ยนนะครับ
ใช้การสร้างแลนด์มาร์ค
เออ jetpack โลกก็เงียบครับไม่ออกเลยระบายสีก็ไม่ออกครับ มันมีอะไรออกกับเขาบ้างไหมนี่
ไม่นะ
warp มาตรงนี้ก็แล้วกันครับอ่ะสร้าง Color Victory ข้างๆเขา
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
แล้วก็ปล่อยแปนวิ่งครับสวยงามอ่าตอนนี้จบวิกแล้วนะครับ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็ ทอยสีก็แล้วกันเนาะอ่าผมจะยังไม่จบก็แล้วกันครับ ผมจะอ่าให้เห็น skill ในการไถนาฬิกาของมีเมียนครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อ่าผมจะลงตรงนี้ ที่จริงผมเบิ้ลสิบสองไปจบก็ได้นะเมื่อกี้อ่าแล้วก็ออกเกาะมา ลงที่สี่ชนะแล้ว
สิบสอง
อ่าสร้างครับสร้างไปเยอะๆเดี๋ยวผมไปไถเองครับไถไปให้หมดเลย
Double สิบสอง
อ่าตอนนี้ผมมีพลังงานในการชาร์จ สามขั้นแล้วนะครับสามขีดแล้วผมก็จะสามารถ วิ่งไปด้านหน้าได้ ยี่สิบสี่ช่องครับ
เก้า
โอ้โหตอนนี้เขาจะมาขังผมแล้วนะครับ เขาจะมาอ้าวเขาไม่มาว่ะ เออเขากลัวผมจบบิ๊กครับ
เสี่ยงดวงสร้างแลนด์มาร์คแล้ว
อ่าตอนนี้ skill วิ่งไปด้านหน้าของมิดกิตออกแล้วนะครับเราก็จะวิ่งไปตรงลายที่สี่กันแล้วกันเนาะอ่า ในระหว่างที่วิ่งผ่านครับเราก็จะทำลาย สิ่งก่อสร้างของมีเมียนไปหมดเลยนะครับทำลายแม้กระทั่งนาฬิกาของมีเมียนครับ อ่า จบ victory เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตานี้โอ้โหนี่คือความโหดของบิสกิตนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โอเคครับสำหรับการรีวิวการ์ดบิสกิตก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่า และก็สำหรับใครที่จะทำอีเวนต์สุ่มหาการ์ดบิสกิตครับอ่าก็ขอให้ทุกๆคนครับโชคดีในการทำอีเวนต์นี้ก็แล้วกันเนาะอ่าขอให้เปิดได้ เอ หนึ่ง แล้วก็ A บวกสามมาเยอะๆนะครับอ่าขอให้ปิดเร็วๆนะครับใช้เพชรน้อยๆ อ่าขอให้เปิดได้ S บวกบิสกิตเลยก็แล้วกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบยังไงก็ต้องขอฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับช่อง Mangda Channel TV ครับเป็นช่องที่รีวิวเกมเศรษฐีบางวันก็อาจจะมีการ live stream สดในบางช่วงนะครับก็อย่าลืมเข้ามาติดตามกันนะครับกดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่าการไลฟ์สดจากช่อง Mangda Channel TV ของเรานะครับ โอเคครับอ่ะไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปรีวิวคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ